อ่ะพี่ก้อง
ครับ
พี่ก้องขาโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮใหญ่โตมากครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับ
อ่า
ตื่นเต้นเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยอะ
โอ้
<laughs> ก็
อ่ะ
ก็ดีครับ ก็ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้อีกนะครับ ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกลับมาสู่บรรยากาศแบบนี้อีก ก็รู้สึกดีครับ
ไม่ไม่
อ่าพี่แอฟค่ะ
ดู
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจริงๆก็ห่างหายจากบรรยากาศนี้มาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้กลับมาพร้อมกับทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจค่ะ
อ่ะนนท์ครับเล่าเล่าถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมันเป็นโปรเจกต์อะไรรูปแบบของซีรีส์เรื่องนี้
ครับเอ่อก็เป็นแนว romantic comedy นะครับผมแล้วก็อ่าอย่างที่เห็นก็จะมีนักแสดงเอ่อประสบการณ์เยอะมากมายครับผมซึ่งก็ทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกันครับที่จะได้ร่วมงานเพราะว่ามันก็อาจจะกดดันผมนิดนึงเหมือนกันครับ
อ่า พี่ปู comeback นะคะ
ไม่มีใครกดดันเลย
พี่ปู พี่ปู comeback นะคะ
ผมกดดันไง
ไม่เรื่องเนี้ยสุดยอดค่ะ เพราะว่าเราร่วมมือกับประเทศจีน
อ่า
อีกหน่อยเราจะดังไปถึงแผ่นดินใหญ่
เออ
เออนี่แล้วไงอ่ะ
นี่คือแม่ทัพแม่ทัพ
นี่คือแม่ทัพ
แม่ทัพแม่เนี้ยบริษัทกองทัพแต่เนี่ยแม่ทัพ
อ่า
อ่า
อ่ะ
อ่าแล้วมีบ้านบ้านอ่าน้องเอิร์ธ
อันนั้นลูกชายฉันลูกชา
อ่า
ย
นี่
เออ
ภูมิใจแม่ภูมิใจมากเลยรู้ไหมเอิร์ธ
ภูมิใจ อันนั้นอันนั้นลูกชาย อันนี้ลูกสะใภ้อันนี้ก็ลูกเขยอันนี้ลูกสาว
อ่า เออ โอ้โห
อันนี้ก็ลูกเขยเออ
เออ สามีเราอยู่ไหนคะ
นี่ผัวผัวอยู่นี่ผัวผัวอยู่นี่ค่ะนี่
เออ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนบอกว่าเป็น production ยิ่งใหญ่มากที่ จี เอ็ม ที วี ทำกับ Insight นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามลุ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าต้องสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
เอ็มม่าล่ะลูก
ค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เพราะว่านี่ค่ะ มีแต่พี่ๆนักแสดงที่เก่งๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามค่ะ เพราะว่าบทเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ
ก็ได้เอมม่านี่แหละค่ะ เป็นตัวสื่อให้เราเพราะว่าพูดภาษาจีนได้คนเดียว
อ๋อทั้งหมด
ทั้งหมดอ่ะแล้วใครพูดได้มั่ง
นี่นี่คนนี้พูดได้
นี่
นี่เฮา
ครับผมนี่นี่นี่ข่าวนี่ข่าว
วไอ้นี่
นิดหน่อยอีเตียนเตียน
อ๋อ ครับผม
อ่ะ
พูดพูดพอได้พูดพอได้ครับผม
ครับ
พูดเลยบอกเลยบอกคนจีนเลย
ครับผมอ่า
ว่า
呃，大家好，啊、这是我们的新剧，啊、下一站是幸福啊、希望你们关注我们的新剧，谢谢。
นั่น อ่ะ
แปลด้วยค่ะลูก
พี่ก้องแปล
พี่กองแปล
พี่ก้องแปลครับ แปลสิครับ
เออ เออ
อ่ะพี่พี่ก้องขาซีรีส์เรื่องนี้มันบอกเล่าเรื่องราวความรักสามรูปแบบถูกไหมคะ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องราวชีวิตของนางเอก
อ่ะ
นะครับ เขาก็เจอ เจอความรักในสองแบบ ในสองมุม
ค่ะ
จะเลือกแบบไหนดี แบบที่มันความน่าจะเป็นควรจะเป็นอย่างนี้ หรือจะเอาแบบที่ใจฉันชอบ
อ่า
ควรจะเป็นแบบไหนดีเออ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องทางเลือกสองทาง
ของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่แหละค่ะ ตัวนางเอกก็จะแบบลำบากใจค่ะ ก็จะเอาอะไรความแบบว่าจะจะตามความเหมาะสมหรือว่าตามใจ
อ่า
คิดว่าคนดูก็คงจะรู้สึกร่วมได้ไม่ยากค่ะ
แล้วนนท์
แล้วก็ยังมีคู่น่ารักน่ารักคู่
อ่า แล้วนนท์เจอ เจอทั้งพี่ก้องเจอทั้งพี่แอฟเป็นไงบ้างลูก
เออจริงๆยังผมยังไม่ได้มีโอกาสถ่าย
อ่า
ร่วมกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ได้ได้เจอกันคิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับใช่ใช่
ครับ ด้าน อ่าน้องๆด้านหลังไหมลูกมีใครบ้างมานั้น พี่ปอเชิญค่ะ
ครับ
ปอนเป็นไงบ้างคะลูก
อ่ะ
ตื่นเต้นครับได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงครับ
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานโปรเจกต์นี้
ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานโปรเจกต์นี้
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนนักแสดงรุ่นใหญ่ๆเลยครับ
ค่ะ น้องมีนลูกเชิญค่ะ
ก็ตื่นเต้น
ตรงนี้เลยลูก
ก็ตื่นเต้นเหมือนพี่ปอนเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงาน
ด้านนู้น
พวกนี้พวกหัวโจกที่ออฟฟิศไง
อ่ะเชิญค่ะสามคน
อันนั้นเพื่อนเพื่อนนางเอกอ่าอันนี้
สามคนสามคนรวมเลยค่ะ
เอาออฟฟิศออฟฟิศเด็กๆออฟฟิศออกมา
ชาวออฟฟิศ
ชาวออฟฟิศออกมา
ค่ะสวัสดีค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคน
แก๊ง
ค่ะ
ก็เป็นน้องใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นแก๊งออฟฟิศในเรื่องค่ะ
อ่า โอเค
เฮฮาปาร์ตี้กันไปค่ะ
อ่ะแก๊งออฟฟิศแล้วมีแก๊งมหาลัย
อ่า
เอาแก๊งมหาลัยผมไปก่อนแก๊งมหาลัยออกมา แก๊งมหาลัย
อ่ะแก๊งมหาลัยมาลูก
แก๊งมหาลัยอีเอิร์ธ
เดี๋ยว
อาจารย์น่ะออกมาสิเออ อ้าวแก๊งมหาลัย
แม่ก็แม่ก็มหาลัย
อะไรด้วยน่ะ แอปมา
อ่ะฝาก ฝากฝากฝากตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับชื่อเจ้านายนะครับ เป็นเรื่องแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ พูดไม่ถูก ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ โอเคอ่ะกลับมาเซตเดิมค่ะ
ครับ
พี่
อ้าวกลับไป
กลับมาเซตเดิมพี่เขตพี่เขตก็เชิญด้วยค่ะ
เขต พี่เขตพี่เขตพี่เขตพี่แนท
อ่า
ภูมิกับผู้จัดครับผม
อ่ะพี่ปูค่ะผู้เชิญค่ะ
อยู่ข้างนี้ดีกว่า
แก๊งผู้ใหญ่เนี่ยเหรอ
ตรงกลาง เนี่ยเนี่ยให้พี่แก๊ปอยู่ตรงกลางโอเค
โอเค พี่เขตค่ะ
ครับ
พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมันมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็ทาง Insight นะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่เอ่อเราจะไม่เรียกว่ารีเมคเนาะเราเราเราไม่ได้เหมือน
ค่ะ
original ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นเอ่อบทซีรีส์ดัดแปลงครับเพื่อเพื่อเพื่อที่เอ่อให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็เล่าเรื่องในมุมใหม่ๆที่เรามองเห็นแล้วก็แล้วก็คิดว่าแฟนๆซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น original เองหรือว่าแฟนๆซีรีส์เอ่อของทางไทยแฟนๆแฟนคลับของนักแสดงทุกคนที่นี่ก็น่าจะชื่นชอบนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ อ่ะท้ายพี่ก้องพี่แอฟขาฝาก ถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะว่ามันจะยิ่งใหญ่แล้วเราจะต้องติดตามกันได้เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
แค่อ่านบทผมยังสนุกเลย
อ้าวอันนี้พูดจริง
คือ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 พอได้ได้อ่านบทเนี่ย สนุกกว่าที่ตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอยากไปทำงานอยากได้ไปอยากได้ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าพอมาเป็นหนังออกมาเป็นภาพยนตร์ที่ที่ได้เห็นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสนุกมากๆก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอยากจะ
ครับ
มีความสุข ต้องดูเรื่องนี้ครับสนุกแน่นอน
แม่แอฟ
คือแอฟรู้สึกว่าตอนนี้คนดู สำคัญที่สุดของคนดูคือการสร้างความสุข
ค่ะ
นี่เจอแค่แม่เข้าไปก็
เออ
ผมสุข
อืมไม่ขำให้รู้ไปเองนะคะแล้วก็คือเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแล้วก็ความสุขที่
ครับผม
ที่ทุกคนจะได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างที่พี่ก้องบอกพวกเรานักแสดงแค่อ่านบทก็สนุกมีความสุขแล้วคนดูก็เช่นกันค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครบรถครบรถ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
เพราะว่ามีทั้งครบรถหมด นะ
เชิญค่ะ
อินเสิร์ตอ่ะเสนอหน้ามาค่ะ